สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง silver bullet นะครับ ในวันนี้คลิปนี้ของวันนี้นะครับ ทุกท่านก็กำลังเข้ามาอยู่ในเกม Inazuma Eleven ทู Firestorm นะครับผมหายหน้าหายตากันไปนานพอสมควรเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถือว่าเป็น เกมเขาเรียกว่ายังไงวะ คลิปแรกของปีนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็สาเหตุที่เราเดินทางมาที่โอกินาวะนะครับเพื่อที่จะตามหาศูนย์หน้าเปลวเพลิงคนใหม่นะครับ ที่เราได้ข่าวกันมาว่ามีศูนย์หน้าเปลวเพลิงนะครับอาศัยอยู่ที่เมืองนี้นะครับ อยู่ที่โอกินาวะนะครับ และดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เราจะต้องมาฝึกท่าไม้ตายต่างๆละมั้งเนาะก็คือเอนโดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะได้เป็นสมุดโน้ตเบื้องหลังของคุณตาของเอนโดนะครับเป็นสมุดโน้ตที่บันทึกท่าไม้ตายต่างๆเอาไว้นะครับเป็นสมุดโน้ตแห่งความลับนั่นเองนะครับ ที่เอนโดได้มาจากโรงเรียนของทาจิมุไคนะครับ แล้วก็ว่างกันก็มาฝึกกันที่ชายหาดครับ เหมือนโคงูเละจะเห็นอ้า เป็นเด็กหนุ่มปริศนานะครับ ขี่อะไรวะ surfboard ใช่ไหม เอ้ามาชนมาชน เหมือนจะมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดูจากสถานการณ์แบบนี้โคงูเละคุงน่าจะหัวร้อนพอสมควรนะเหมือนจะไปหาเรื่องนะครับ และดูจากทรงแบบนี้โคเละทำอะไร เหมือนจะเตะบอลอัดใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ใช่จริงด้วยครับ แต่ว่าเด็กหนุ่มคนนี้โอ้โหเห็นบอลนะครับโดด overhead กลับไปเลยทีเดียวนะครับ จากที่เห็นนะครับฝีมือไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ เดินหันหลังอยู่ก็สามารถหมุนตัวพลิกตัวกลับมายิง overhead ได้นะครับเอนโดดูจากสถานการณ์อย่างนี้แล้วน่าจะชวนมาเล่นฟุตบอลนะครับ แต่เด็กหนุ่มคนนี้นะครับไม่น่าจะสนใจฟุตบอลนะครับ น่าจะสนใจแค่การโต้คลื่นนะครับ แต่คิโดก็เหมือนเสียมครับเสียมแบบว่าแง่แหละฟุตบอลมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ที่แบบว่าอยู่ดีๆจะมาเล่นได้นะครับคิโดได้เสียมเอาไว้นะครับผมตอนนี้ดูเหมือนว่าซึนามิอ่าไม่ใช่ซึนามิดิอ่าน่ารู้ชื่อมันอยู่แล้วเรียกซึนามิไปเลยเนาะซึนามิก็สนใจแล้วอ่ะเราลองเล่นดูนะครับ ก็เหมือนแบบ ซ้อมกับโทโกะอยู่นะครับไซเทนโทโกะนะครับ ซ้อมไปซ้อมมาก็อาจจะตกหลุมรักกันเลยนะ ใครจะไปรู้ จังหวะนี้ซึนามิวิ่งไปเหมือนจะหลบจะหลบเซโอ้โหหลบได้ครับ แต่ก็เหมือนจะล้มนะครับ ลิกาก็แซวนะครับสองคนนี้ดูสนุกสนานนี้จริงๆเลยนะ ดูค่อนข้างที่จะแบบว่าเข้ากันนะครับ เคมีตรงกัน อ่า โอเคครับ และตอนนี้ก็ น่าจะเล่นฟุตบอลนะครับ เรียกว่าการเล่นฟุตบอลจะดีกว่านะครับ น่าจะเล่นกันเสร็จแล้วนะครับ และเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ ก็น่าจะชวนพวกเอนโดนะครับ ไปที่โรงเรียนของเขานะครับ ก็ จัดไปครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่โรงเรียนของซึนามิกันดีกว่านะครับ ไป มาครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงโรงเรียนของซึนามิแล้วนะครับ โอ้โห ก็ค่อนข้างน่าอยู่น่าอาศัยน่าเรียนเลยนะครับที่นี่เนาะก็มาถึงก็ตกใจมากวิวสุดยอดมากเลยครับนี่ข้างล่างก็คือเป็นทะเลครับมาซึนามิเรียกเอนโดนะครับ หืมมีชมรมฟุตบอลนะครับมากับซึนามิด้วยนะครับเหมือนจะมายืนข่มขวัญพวกเอนโดนะครับเพราะเอนโดเนี่ยเป็นทีมที่ชนะเลิศการแข่งฟุตบอลปอนเทียนะครับทุกคนก็เลยอยากจะมาเห็นอยากจะมาคุยอะไรประมาณนี้นี่ดูซึนามิ เท่นะซึนามิเนี่ย คือมา ลุยแข่งกับซึนามิกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเช็คสถานะนักเตะนะครับว่าเต็มหรือเปล่าโอเคครับเต็มไม่มีอะไรที่น่าจะแบบเกรงขามหรือเกรงกลัวอะไรนะครับไปลุยครับ ก็ซึนามินะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจดจำเอาพอสมควรเลยครับเขามีบทบาทเด่นมากๆเลยนะครับในภาคเอเชียเนาะไม่ใช่ภาคเอเชียอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นภาคของ อ่าฟุตบอลโลกก็เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ มีความสามารถสูงมากๆเลยนะครับเล่นกองหลังยิงแรงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำให้ญี่ปุ่นหรืออินาซึมะเจแปนนะครับ ได้แชมป์โลกมานะครับผมก็กลับมาที่เกมกันดีกว่านะครับมีคุณฟุรุคบุนะครับ เดินสวนกับเด็กหนุ่มคนนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราไม่รู้นะครับว่าไอเด็กเสื้อฮู้ดคนนี้นะเป็นใครนะครับตอนนี้เราทำเป็นไม่รู้ก่อนน่าจะดีกว่านะครับน่าจะทำให้รู้สึกถึงการมีอรรถรสในการรับชมเนาะจริงๆแม่งก็แทบจะรู้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับว่าไอเสื้อฮู้ดส้มๆเมื่อกี้คือใคร ก็คุณฟุรุคบุนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าไอเสื้อฮู้ดคนนี้เป็นใครครับน่าจะชวนมาดูการแข่งฟุตบอลของโรงเรียนไรมงนะครับ มา ดูเหมือนว่าการแข่งกำลังจะเริ่มนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นเองหรือเปล่าทรงแบบนี้ได้เล่นเองแน่นอนคือยังไงฮะ ให้เราดูเหรอก็ดีนะได้นั่งดูนั่งชิวๆไปนะครับเนาะ มาดูเหมือนว่าซึนามิจะทำอะไรเดี๋ยวบอกนะว่ามันยิงอ่ะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เอาเลยเหรอ โอ้โหมาแล้วครับ สุดยอดท่าไม้ตายของซึนามินะครับซึนามิบูท โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นท่ายิงในตำนานนะมากๆเลยนะครับโอ้โหเอนโดรับได้ไหมเนี่ย ไหวไหมเอนโด ไม่ไหวว่ะ น่าเสียดายจริงๆนะครับเอนโดมาไม่รู้นะครับไม่สามารถลูกยิงยิงลูกไอ้รับลูกยิงของซึนามิได้นะครับซึนามิบูทนะครับ ในอนิเมะหรือในเกมก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับแต่ว่า ใน Inazuma Eleven Go Striker สองพันสิบสามนี่แม่งโคตรจะกากแม่งจะกากไปไหนก็ไม่รู้ครับ มาตัดมาที่ฟูบุกิของเรานะครับรู้สึกว่ากำลังจะเพ้อเจ้อนะครับคุยกับตัวเองเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าจะคุยกับตัวเองนะครับกำลังจะแปลงร่างครับ อากิถามว่าฟูบุกิคุงเป็นอะไรไหม เป็นอะไรไหมเนี่ยฟูบุกิคุง น่าจะกำลังจะกลายร่างเป็นอีกคนนึงครับกำลังจะกลายร่างเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรได้กองหน้าครับเป็นอาซิยะเนาะ โกนจิก็รู้สึกสงสัยครับแต่ว่า ก็คง เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับตอนนี้มีสาเหตุหนึ่งนะครับมีสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถมาร่วมแข่งกับโรงเรียน ฟุตบอลชมรมโรงเรียนในมงนี้ได้นะครับมา ฟูบุกิก็แปลงร่างเป็นกองหน้าแล้วก็ยิงเลยครับ อินเทอร์นอลบิสซาด ไม่รู้ว่าสามารถทำประตูให้เราได้หรือเปล่า ได้ไหม ได้ไหม น่าจะได้นะครับ สภาพแบบนี้น่าจะทำประตูให้เราได้นะครับ อ่ะคุณปุรุขบูนี่ก็รู้สึกว่าจะไปจ้อแจ๊กับไอเด็กหนุ่มเสื้อฮูดจริงๆเลยนะครับไม่รู้จะไปจ้อแจ๊อะไรนักหนาแล้วไงต่อ ยังไง โอ้แม่งยิงอีกแล้ว ไม่แล้วครับซึนามิยิงเป็นซึนามิบูทครับรู้สึกว่าจะยิงตรงสนามตัวเองนะครับ ยิงตรงโกตัวเอง เฮ้ย ทำไงดีคาเบยาม่าบอกคงรับไม่ได้แน่เลยกัปตันคงรับไม่ได้ผมเองก็กันไม่ได้วิ่งมาหาเอนโดแล้วไงต่อ แล้วไงต่อเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะโอ้โหโหลดนานโอ้โหท่าใหม่ เขาเรียกว่าท่าอะไรวะเนี่ย เย้เค โอ้ยยังเท่ ได้ไหม ได้ไหม น่าจะกันลูกยิงลูกนี้เอาไว้ได้นะครับซึ่งไม่ถึงกับอึนแดกครับอึ้งไปเลยครับ นี่คือความสามารถของชมรมฟุตบอลโรงเรียนในมงในตอนนี้นะครับสุดยอดจริงๆนะครับบุรุขบุก็กลับไปจอแจ๊กับไอเด็กหนุ่มเสื้อฮูดครับเด็กหนุ่มเสื้อฮูดไม่สนใจครับ เดินกลับไปแล้ว ไม่สนใจไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว อ่ะอ่ะบ่นบ่นพึมพำมา แล้วไงต่อ จะให้กูแข่งได้ยังเนี่ยตอนนี้กูอยากเล่นมากเลยเนี่ยไม่เล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยมาขอหน่อยได้ไหมอ่ามา น่าจะเป็นครึ่งหลังนะครับถ้าเราคิดไม่ผิดนะครับการแข่งน่าจะเริ่มกันที่ครึ่งหลังนะครับและคือเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับโอเคมา นกหวีดเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลัง นึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับ มาทางทีมคึกแห่งโอซาก้าไม่ใช่โอซาก้าดิโอกินาวะได้เขี่ยบอลครับจังหวะนี้ทาจิมุไควิ่งเข้าไปนะครับไม่ได้ครับ อีเด็กหัวหอยนะครับใช้ลูกบอลให้เป็นลูกโป่งนะครับทาจิมุไคถึงกับอึ้งไปเลยมา ลิกะเอาบอลได้ไหมไม่ไหวนะครับอีหัวหอยใช้ท่าเดิม เป่าบอลได้เป็นลูกโป่งแล้วแตก เก่งจริงๆเลยนะอีหัวหอย ใจเย็นๆนะครับมา ซิลเวอร์ใจเย็นๆมาบอลกลับมาอยู่ที่ไอหมอนี่ใช่ไหมต้องเจอต้องเจอนี่ต้องเจอคิโดโอ้โหไม่ได้ว่ะ นักเตะของทีมคึกแห่งโอกินาวะแม่งมีท่าหมดทุกคนเลยวะ เกินไปหรือเปล่าบางทีไม่เป็นไรคาเบยาม่าคุงของเราน่าจะตัดบอลได้ครับ เราจะใช้ท่าเดิมครับเราจะไม่ใช้ท่าใหม่นะท่าใหม่มันเปลืองทีพีมากมากำแพงมหาการ ไม่น่าจะมีปัญหาครับมาแย่งบอลได้แบบงามๆครับ เราจะใช้ฟูบุคินะครับทำสกอร์แรกให้เราไม่รู้ว่ามันจะยิงเข้าหรือเปล่าครับรู้สึกว่าช่วงนี้ฟูบุคิจะมีปัญหากับประสาทของตัวเองครับมา คิโดครับโอเคครับคิโดครองบอลได้ มา Illusion Ball งามๆไปสวย ต้องแบบนี้ดิคิโด ไปต่อครับ สมมติให้ลิกาก่อนนะครับลิกาวิ่งขึ้นหน้าไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวส่งให้ฟูคิมาฟูคิจะยิงครับเดี๋ยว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 ออกนะขยับมานิดนึงโอเคจัดไปครับ มีท่าเดียวครับฟูคิในตอนนี้เนาะ จงกระเด็นไปซะ Eternal Blizzard ดูสิว่าจะสามารถทำสกอร์ให้เราได้ไหมจะขึ้นเป็น สองหนึ่ง ได้หรือไม่ ผู้รักษาประตูหมูป่าในจังหวะนี้ทำอะไรโอ้โหเอามือไปหยิบหินขึ้นมาโอ้โห ฟูบุคิไม่สามารถทำสกอร์ให้เราได้นะครับก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อย top form เท่าไหร่นะครับฟอร์มแย่มากเลยนะครับฟูบุคิในตอนนี้นะครับมีปัญหากับตัวเองครับเพอร์เจอร์นะครับเป็นไบโพล่านะครับ จังหวะนี้ริกะวิ่งไปจะ ไม่ทันครับคิโดจะดักทางทันไหมโอเคครับดักทางถูกครับมาวิ่งไปทันด้วยโอเคครับสวย มาขอนะลูกนี้เสียบโอ้โหสวยงาม ทำได้ดีมาก playmaker อัจฉริยะครับเราจะยิงเป็นลูกยิงประสานนะครับมา ถ้าจำไม่ผิดกับฟูบุคิเนาะโอเคครับในจังหวะนี้คิโดส่งบอลให้ฟูบุคิฟูบุคิโคกลับลงมาขอให้เกิดท่านี้ผู้ประสาน น่าจะเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกยิงลูกนี้ของคิโดนะครับเป็นลูกยิงที่แรงพอสมควรนะครับไม่น่าเกลียดนะโอเคไอหมูป่ากระเด็นสวย เยี่ยม มา ก็คือนำมาได้แล้วนะครับ สองหนึ่ง แบบสวยๆนะครับชิวๆไปเลย มาลุยกันต่อดีกว่า ตอนนี้นำมาแล้ว สองหนึ่ง นะครับ เทพีแห่งชัยชนะกำลังยิ้มต้อนรับเราแล้วนะครับตอนนี้ ฟูกิจะสามารถแยกบอลมาได้ไหมโอเคครับทำได้สวยครับเสียบได้สวย โอเคนึกว่าจะฟาวล์ครับลิกาส่งกลับมาฟูกิส่งกลับให้ลิกาลิกาส่งให้ฟูกิฟูกิส่งให้ลิกาลิกาส่งให้ฟูบุคิได้ไหมโอ้โหไม่ได้ปะ โดนตัดบอลไปครับแต่ว่าในจังหวะนี้ฟูบุคิต้องโดดเสียบไปดิ อย่าฟาวนะอย่าฟาวนะโอ้โห ฟูบุคิหัวร้อนครับดูเหมือนว่าจะเสียบแรงไปหน่อยนะครับฟาวเลยนะครับน่าเสียดายจริงๆนะไม่งั้นได้ซัดอีเทอร์นอลวิสาดไปแล้วมาโอ้โหฟูบุคิเล่นอะไรวะมาทาจิมุไคในจังหวะนี้จะสามารถแย่งบอลมาได้หรือไม่เอาหน่อยทาจิมุไคสวยครับเสียบได้สวย อย่าฟาวก็พอแล้วโอ้โห ไอกรรมการในทีมคึกของโอกินาวะนี่แม่งจ้างมาเท่าไหร่วะเนี่ย กรรมการแม่งไม่เคยเป็นธรรมไม่เคยแฟร์เลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ทางทีมคึกแห่งโอกินาวะนะครับส่งกลับมาที่ผู้รักษาประตู ดูเหมือนว่ามันจะจุกนะครับมันคงจะไม่อยากโดนเรายิงไปมากกว่านี้นะครับแม่งจุกไปจุกมานะครับ มาดูเหมือนว่าทางโอกินาวะก็กำลังจะบุกสวนกลับแล้วนะครับมาหมดโหดของโอกินาวะหมดนะครับ ในจังหวะนี้อิจิโนเสะวิ่งเข้าไปจะเสียบมาได้ไหมพอหมดแห่งสนามโอเคครับวิ่งตัดบอลแบบโคตรง่าย เป็นการ tackle ที่สวยงามมากครับแฟร์ๆสุดๆโอ้โหไม่เป็นไรครับเรามีท่าโอเคอิจิโนเสะ ทำได้ดีมากอิจิโนเสะทัตยะนี่ Illusion Ball ฉบับก๊อปปี้ ไม่ธรรมดาครับก๊อปปี้คิโดมาได้เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้โอเคครับนกหวีดเป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไลมงของเรานะครับสามารถเอาชนะทีมคึกแห่งโอกินาวะมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นผลสกอร์ที่เฉือนจริงๆนะครับถ้าคิโดยิงไม่ได้ก็คงจะเสมออย่างแน่นอนนะครับส่งแบบนี้อ่ะมีใคร level up ไหม แม่ง ประมาณนี้แค่นี้เองเหรอวะมันน้อยไปเปล่าวะโอ้โหอะไรวะ มาครับ ตัดกลับมาที่สนามฟุตบอลของโอกินาวะนะครับ ก็หลังจากแข่งขันกันเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการจับมือยืนพูดคุยกระชับมิตรต่างๆนะครับ และน่าจะถามข่าวด้วยนะครับ เกี่ยวกับอาสุน่าเปลวเพลิงคนใหม่นะครับ สุน่าเปลวเพลิงที่ได้ข่าวมาก็คืออยู่ที่โอกินาวะนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นใครครับ และเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าทางทีมคึกแห่งโอกินาวะ รู้ข่าวแบบว่า ข่าวพวกนั้นไหมนะครับ ก็คงจะต้องสืบหากันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนโค้ชของทางโอกินาวะจะชวนปาร์ตี้หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ ไม่รู้แม่งนะครับ เอาตัดไปไหน อ่า นี่มัน สาม master แห่งโรงเรียนเอเรียครับ ตัดมาที่สถานสถานที่ลึกลับแห่งโรงเรียนเอเรียนะครับ ไม่รู้ที่ไหนเลยนะครับ น่าจะเป็นภูเขาฟูจิใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับ สามคนยืนคุยกันนะครับ เบิร์นกับกาเซลนะครับ รู้สึกว่าจะไม่พอใจที่แกลนนะครับ เอาชื่อเจเนซิสไปใช้ในการแข่งขันก่อนหน้านี้นะครับ เบิร์นรู้สึกว่าอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ ดูจากทรงแบบนี้แล้ว กาเซลก็น่าจะมาห้ามเขาแต่ห้ามไม่อยู่ไปแล้วครับ เบิร์นไปแล้ว เบิร์นน่าจะวางแผนอะไรไว้สักอย่างครับ รู้สึกว่าเบิร์นจะยิงเป็นลูกยิงไฟด้วยใช่ไหม เราอาจจะเจอเบิร์นก็ได้นะครับ ในคลิปนี้หรือคลิปหน้านะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ผมการ ให้กำลังใจกันมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับสำหรับการทำคลิปเนาะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมมันถือว่าเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ อยากให้เกมนี้ไปต่อจนจบนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้มันจบนะครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ